ศักดิ์ศรีค้ำคอมาไล่สิง เกิดเป็นมลพิษที่ฉันไม่เคยก่อ กัดกินจิตใจมาจนท้อ ตัดพ้อเพียงว่าทำใครผิดหวัง ผู้ใดทำชั่วไม่ละอาย ก็หายสัตดาจงระวัง หักหลังครั้งนั้นฉันยังจำฝัง เวรกรรมจะตามมาเพื่อเสื้อ Sky kung เสื้อ Sky kung สีม่วงในตำนาน 5 Robux แค่นั้นเอง Sky kung 111 ไปหาซื้อได้เลยนะฮะ จะได้แจก Robux เฮ้ย โอเค กลับมาแล้วนะฮะ มา วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ Sky kung ที่ชอบพากย์มั้ง ก็ชอบอยู่แหละ วันนี้ผมก็ได้กลับมาจาก มาทำ EP ไอ้ Forsaken EP 2 แล้วตอนนี้ผมก็ได้ไปเล่นหลังไมค์ ก็คือผมมีเกต Ultra Q skin Ultra Q แล้วก็คูคิดนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมตัดสินใจว่า ผมกำลังแบบรู้สึกว่าแบบ อยากเก็บเงินซื้อ skin ของไอ้มาฟิโอโซป่ะ เออ ไอ้มาฟิโอโซมันตัวหนึ่งที่แบบโคตรโกงอะ่ะ เจอปุ๊บอะผมร้องแน่นอน เนี่ย ผมเก็บอยู่นะครับ ผมไปเก็บมาอยู่ไอ้เงินเนี่ย มา เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มกันเลย มาดูซิว่าเราจะได้เป็นคูคิดหรือเกส 1337 อุ้ย 1 คูณ 1 คูณ 1 คูณ 1 ในร่างที่มีผมผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ อันนี้ผมต้องคอยจุกนะฮะ เพราะว่าไอตัวนี้มันโหดมากๆอะ ผมก็ขอโทษด้วยนะที่ EP แรกผมเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องเลยเลย แต่ตอนนี้ผมก็รู้เรื่องแล้วแหละว่าต้องเล่นยังไง ถัง generator ก็ ทุกคนทุกคน มันอยู่นู่น มันอยู่นู่น เฮ้ย นุบนุบนุบแอบก่อน แอบก่อน นุบ มันไล่ใครอะทุกคน มันไล่ใครอะมันไม่ได้ปาดาบใส่ฉันใช่ไหมโอเค มันไม่ได้ปาดาบใส่แล้ว มันไล่ใคร มันไล่ใคร มันไล่ชิลเดนสกายเอ้ย มันไล่ชิเลตสกายพูดผิดฮะ มันไล่ชิเลตสกาย skin อะไรสักอย่างนี่แหละ เฮ้ย มันไล่ชิเลตสกายอยู่ เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย อย่ารอมันตรงนี้ชิเลตสกาย ชิเลตสกาย มันคงไม่ได้ตามมาเนาะ ชิเลตสกายอย่าล่อมา ชิเลตสกายทางนั้นหนีก่อนดีกว่า เดี๋ยวชิเลตสกายเป็นตัวล่อให้ ไม่ต้องตามมามาหาถัง generator แป๊บนึงฮะ โอ้ เจอแล้ว เจอพอดีเลย มา แก้ puzzle ผมไปฝึกให้มือแก้ puzzle ไวขึ้นนะฮะ วิธีแก้ puzzle มันก็ง่ายๆฮะฟึบฟึบอึ๊บเอชฟึบทำไงดีอึ๊บฟึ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 บเรียบร้อยฟึบฟึบระหว่างนี้ทุกคนก็รอผมแก้ generator แป๊บหนึ่งนะฮะ มันก็ไม่ได้แก้ยากนะ ผู้เล่นใหม่ก็น่าเล่นได้แบบเนี้ยเพราะมันเป็น map ที่เป็น map หน้าใหม่เลยแหละ ที่คนเล่นเยอะมากเป็นหลักแสน ซึ่งก็ น่าจะสู้กันมันแบบสู้กันมันน่าจะมันกว่า Blox Fruits มั้ง แต่ว่าสู้กันมันมากทุกคน map Forsaken อะเออ ก็คือ map Forsaken มันจะแบบรวบรวมตัวของใน Roblox มาหลายตัวอ่ะเพิ่งสังเกต ชิเลสกายตายแล้ว เป็นไงล่ะ ชิเลสกายตายเฉยเลย โอ้ยคุณหนุ่มคุณหนุ่มมันไล่ใครอ่ะ มันไล่ noob เหรอ มันไล่ noob ปะไม่รู้อ่ะ งั้นขอหนีก่อนแล้วกัน มาอยู่แล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่เหอะ ต่อไปก็แค่หาถัง generator เอ้ย ไม่ต้องหาแล้ว เอ้า noob noob ยังรอดอยู่ถัง generator คือตอนนี้มันแก้กันหมดเลยนะฮะ แต่ noob ยังรอดอยู่นะฮะ เฮ้ย มันตอนนี้มันกำลังไล่ฆ่าใคร อ๋อ ตอนนี้มันกำลังไล่ฆ่าทูไทม์อยู่ปะเพราะทูไทม์เหมือนเลือดจะลด นั่นไง นั่นไง เลือดทูไทม์ลดนั่นน่ะน่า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 มันไล่ทูไทม์อยู่ แต่ไม่รู้นะฮะว่าทูไทม์ตายไปกี่ครั้งแล้ว น่าจะยังไม่ตายนะไอ้ทูไทม์แต่เวลาก็กำลังจะหมดแล้วฮะ ทูไทม์อดทนอีกนิดนึง จุกไว้ก่อน ทูไทม์อย่าเพิ่งตายนะทูไทม์ทูไทม์อีกแค่20กว่าวิแค่นั้น ขอเพียงแค่ฮึด ฮึดจงฮึดเขาไว้ ฮึด จงฮึดสิฮึด ฮึดฮึดโอเคนะฮะ มา ดูซิว่าตาต่อไปจะได้เป็นครูคิดหรือไม่ คือเนี่ยไอ้ skin ที่ผมอยากได้นะฮะ ที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังตอนต้นก็คือ skin มาฟิโอโซ1,750 what the fuck คือมีเงินแค่500กว่าไง เงินแค่แบบไม่ถึง500ซ้ำงั้นเดี๋ยว ขอโทษนะเสียงมันอาจจะตัดไปเพราะว่าผมตัดคลิปยังไงล่ะให้เวลามันไวขึ้นนะฮ่าฮ่าฮ่ามาดูซิว่าตาเอ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์แป๊ะตากูเฮ้ยอ้าวผมได้เป็นซะด้วย มากำลังจะสนุกแล้วเสกพิซซ่าฮัทก่อน แล้วได้เวลา ออกไปไล่ล่าคน เอ๊ะ เดี๋ยว เสียงอะไรวะแป๊บนึงนะครับทุกคนเฮ้ย แกเข้ามาได้ไงก่อนเนี่ย
ได้เวลาสนุกในการเล่นกับคนอื่นแล้ว อยู่ไหนนะ อย่าให้เจอนะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า อุ๊ยว้ายตาย เจอตัวซะแล้ว อยู่ไหนนะ ไม่เจ็บ ทำยังไงผมก็ไม่เจ็บ เซกพิซซ่าฮะ อยู่ไหนนะ อย่าให้เจอนะ อยู่นี่หรือเปล่า เอาเฟรนช์ฟรายบาโลน่าไปกิน นี่แน่ จะหนีไปไหน หนีไม่พ้นหรอก นี่แค่สะกิด อีกคนอยู่ไหนนะ อย่าให้เจอกันนะ ไปซ่อนอยู่ที่ไหนนะ จะเล่นซ่อนแอบกันเหรอ เอ๊ะ ได้สิ พิซซ่าฮัท ไปตามหาพวกมัน อยู่นี่หรือเปล่า อยู่ในนี้ไหม อ้อประตูล็อก ไปอีกทางก็ได้ อยู่ในนี้หรือเปล่า มีใครอยู่ในนี้ไหม อ้อทำเสร็จอีกหนึ่ง อยู่ไหนนะ อย่าให้เจอตัวนะ ฉันแค่อยากจะเล่นสนุกด้วยเอง ออกมาหน่อย มันไม่สนุกเลยนะ <laughs> อยู่นี่นี่เอง เจอแล้ว ไปเลยพิซซ่าฮัท มานี่ เอ้ย จะไปไหนนะ ตายไปซะ อีกสองคนอยู่ไหนนะ ออกมาให้เจอหน่อยสิ อยู่ไหนนะ อย่าให้ฉันเจอนะ <laughs> อยู่ไหนกันนะ อยู่นี่หรือเปล่า จะเล่นซ่อนแอบกับฉันเหรอ อย่าให้ฉันเจอนะ เพราะถ้าฉันเจอแกตายแน่ <laughs>
โอ้โอ้โอ้ทุกคนผมกลับมาแล้ว เมื่อกี้ครูคิดมันเข้ามาได้ไงวะเนี่ย อดเล่นเลยอ่ะ โอ้โหโอ้ยหงุดหงิดว่ะไม่ได้เล่น skin ครูคิดถ้างั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังดีกว่าขอคุยกับคนดูก่อน เมื่อกี้ครูคิดมันบุกเข้ามาในบ้านผมได้ไงอะเมื่อกี้มันมาต่อยหน้าผมเลยจนผมน็อกเนี่ย เอ้ยก็มีแค่นี้แหละ <coughs> เฮ้ยอยากได้ skin มาฟิโอโซ ไม่เป็นไรฮะ อย่างน้อยครูคิดมันก็เพิ่มเงินให้เราได้ โอเคฮะทุกคนว่าไป ขอเล่นอีกสักตาหนึ่งมา อีกสักตาหนึ่งนะฮะ ในกระเป๋า miner มาด้วย ไม่ใช่กระเป๋า miner ดิ เออ miner แหละอะไม่ใช่นะมัน miner มันที่ขุดเหมืองนักขุดเหมือง เราได้กระเป๋า medic มานะฮะ เอาไว้ชุบชีวิต ไม่ใช่ละ เอาไว้เพิ่มเลือดตัวเองนะฮะ อุ้ยบูดูดบูดูดเมื่อกี้บูดูดกระโดดมาทักทายผมฮะ เดี๋ยวแล้วบูดูดมันกระโดดได้ไง ไม่น่าใช่ละ เฮ้ย มันไล่ใครอะมันน่าจะไล่ชิเลตสกายอีกแล้วนะฮะ ชิเลตสกายล่างหัวไหมครับเฮ้ย เกือบในเวลาปกป้องเพื่อน โอ้ทำไม่ได้อะติด slow อีก โอ้ไม่ต้องมาช่วยหรอกสกายทำเลย ง่ายๆแค่นี้ฟึบอ่ะเอาฟึบเออเอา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 เออฟึบสีชมพูเออสีชมพูไปไม่ได้ สีชมพูไปไม่ได้ โอ้บูดูดบูดูดอย่านะบูดูดบูดูดไม่เล่นงี้บูดูดบูดูดเออเป็นไงแหละเออตีไม่โดนดิบูดูด <laughs> ตีไม่โดน เฮ้ยชิเลสกายปกป้องฉันหน่อย skin บล็อกฉันหายไปแล้วจ้างั้นจัดการมันเลยอ้าวไม่โดน ไม่ ไม่อ้าอ้าเจ็บ ไปทั้งอ้าอูอีอาช่วยด้วย เออ เออถ้างั้นจบคลิปเถอะทุกคน